โมงอะ ไอ้บางรู้ใช่ไหมเรื่องอะไรอะ ไอ้บางรู้ใช่ไหม ตอบสาวอีกนานป่ะบาง หาเพื่อน ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอะ ไม่ทำอะไรเพื่อนทำอะไร ฮะ RD เก่า
ฟังหน้าแฟนผมเลย
ตั้งแต่แรกที่หัวแก๊งมาหมดแล้ว RD คือแก๊งอะไรวะคนดู RD คือแก๊งอะไรวะ RD อะ
Lady Death
แก๊งไอ้เหว่าวอะนะ
ใช่
ไม่รู้หรอกกูหมั่นมาตั้งแต่ในบอมแมนแล้วเฮียมันทำน้องกูหมั่น
พี่รู้นะ
โกดินไหมกูหลุดโก
อ้าว
เมื่อกี้กูหลุดเมื่อกี้มาแล้ว เน็ตกูหลุดไป5 รอบไปเนี่ยปัญญาอ่อนจัด
ดูฮิโรชิดิพี่โก
สวัสดีครับรีแลก
ครับ
มี40ปูโตมี4
สวัสดีครับ
วันนี้เฮดวันนี้เฮดอยู่หรือยังครับวันนี้ คนที่คุยได้อยู่ไหมครับวันนี้
ที่คุยได้
พี่โฟอยู่ไหนครับ
ตูนอยู่ขวา
ฝั่งนู้น
บอสอยู่นู่นค่ะพี่
นี่ครับบอสผมอยู่นู่นครับ
เดี๋ยวผมตาม
กำลังเปิดเลยครับ
โกแกล้งกันทำไมโกแกล้งกันทำไม
ได้
พี่บูมีกี่เม็ดนะ
แกล้งกันเฉยนะไม่ได้ติดแสงนะ
41แล้วก็ฟูโตอีก4 เม็ด
เอาไข่มุก
โกบอสเขาอยู่ปะ
พี่
ไม่รู้หรอก
เอาไข่มุกอันนึงนะ แล้วก็เอาฟูโตด้วยเอาบนเลย
อ๋ออันนี้บอสใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับตัวแทนครับตัวแทน
บางคุยเลยบางคุยเลย
เอาก็เรื่องวันนี้ไงโกที่เขาทำไม่ได้หรอปะ ที่มีคนในแก๊งเขามาชนรถแล้วเหมือนลากไปยาวแล้วไม่ขอโทษปะ
ใช่อยู่ปะ
โดนอ่ะ
ใช่ใช่ไหมมันเป็นรีแลกใช่ไหม
ใช่ใช่รีแลกรีแลก
น่าใช่เดี๋ยวพี่เข้ามากันนะ
ว่าไงครับพี่เอ๋ยพี่
100 ใบนะไม่100 ใบยาว
โอเคพี่โอเครู้เรื่อง
โกมาคุยต่อเลยโกเรื่องมันประมาณเนี้ย
ไอ้เหี้ย
การขับไว้
ทีมงาน อันนี้รีแลกมีคนเท่าไหร่ครับมีคนกี่คนครับตอนนี้
มี10ล็อตจริงน่าจะ10 กว่าคนนะครับ
มี10 กว่าคนเหรอครับอันนี้แล้วรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนทำที่อย่างที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังอะ
ที่ไหนครับเวลาไหนครับ
บัง
ประมาณก่อน airdrop 3 ทุ่มครับคือเขาชน ไม่ขอโทษไม่ว่าครับเขาสบถด่าเลยครับ
ไม่น่ามีนะครับอันนั้น
แก๊งเราเหรอ ด่าเขาเหรอ
เหมือนเป็นน้องเป็นไม่จำไม่ได้แต่ผมมาจำคนได้ครับว่าเป็นคนไหน อยู่ในนี้ได้ครับ
คนไหนครับ
คนเนี้ยครับน้องหัวเหลืองนะครับคนเนี้ย
ชิบหายแล้ว ใช่เลยพี่เจ้าไม่เคยขับรถชนใครเจ้าขอโทษคนทุกครั้ง เจ้าเป็นเด็กดีมาก
ไอ้บางคนนี้ใช่ไหมเพื่อนหนูคนน้องคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ พี่
ไหนไหนไหนไอ้โกขอฟังเสียงหน่อย
ตอนไหนตู่ไปชนพี่ตอนไหน
อ่ะ
คนนี้อะไรโก
ตอนไหนพี่
ตอนกูขับ500 โลอยู่ไอ้โก
เดี๋ยวน้องเขาร้องไห้ครับพี่
อ่ะ
อย่ากดดันน้องผมนะน้องผมฆ่าตัวตาย
พี่มีให้เลือก พี่มีเลือกสองทาง
ยังไงพี่
100 ใบกับแหลกอันนึง
กระเป๋าเป๋าอะไรพี่เป๋าอะไร
321ครับ
หรือใครมีกิฟเข้า
พี่อย่ากดดันน้องผมแต่มันฆ่าตัวตายนะ
ฮัลโหลน้องพี่จะเอาจากเรานั่นแหละ
หนูไม่
วิ่งไปซื้อวิ่งไปซื้อ
วิ่งไปซื้อมาสิพี่ให้เวลา10 วิไปอ่ะ10
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโดนแล้วโดนแล้วอย่างนี้โดนแล้ว
10เอาน้องอย่าโลเอา9เอาเร็ว
เอา
ฮัลโหลน้องเอ้ยวิ่งไปน้องเอ้ยเอา
เออ
แกล้งเล่นครับแกล้งเล่นครับแกล้งเล่น
หยอกหยอกเล่นครับเห็นว่าอยู่แลนด์เดียวกัน
เห็นอยู่นะยังไม่ได้ทักทายกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เมื่อกี้
ใจหายใจหายไปหมดเลย
ใจหายพี่ตาตุ่มเลย
แล้วสุดคนไหนบอสครับเนี่ยคนไหนเนี่ย
อ๋อคนนี้ครับ
นี่ครับนี่ครับพี่สาว
อุ้ย
คนนี้เหรอครับบอส
ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโปยเซียนครับ ชื่อโปยเซียน
อ๋อโป๊ยเซียนเหรอ
ครับ
ยาดมมาเหรอครับ
ทำไมพี่เขาพูดอะไรก็น่ากลัวไปหมดเลยวะ
ขอ ถามอะไรบอส relax กันได้ไหมครับ
โปยเซียนที่แปลว่าคนเก่งๆอะครับ แปลว่าเก่งหมดเลยอะไรเงี้ย
แล้วหนูเก่งไหมครับ
อ๋อ
ก็เก่งครับหนูเก่งทุกด้านครับ
แล้วบอสมีแฟนยังครับ
ฮะ
มีคนคุยเยอะมากเลยครับ
โอ้โห
คนชอบเป็นคนเก่งไงครับ เลยชอบแบบสะสมเยอะ
โอ้โห
เหมือน
ไหวไหม
เหมือนกันเลยครับ ชอบแบบว่าชอบเป็นตัวเลือกคนอื่นเหมือนกันเลยครับ
แจมแจมอยากเจ็บอ่ะไอ้เฮียอยากเสียใจอ่ะ
ชอบเพราะว่าปกติที่ชอบเป็นตัวเลือกเพราะว่าสุดท้ายเขาเลือกผมตลอดเลยผมไม่รู้กันเพราะอะไร
โอ้โห
โอ้กอดแม่
ถ้าคุยกับคนเดียวแล้วปกติมัน ถ้าหักอกผู้หญิงใช่ไหมครับมันก็เจ็บแค่คนเดียวแต่ว่าเวลาคุยกับคนที่ผู้หญิงคุยด้วยหลายคนแล้วมันรู้สึกว่ามันหักอกหนุ่มๆอีกหลายคนแล้วมันสะใจดีครับอันเนี้ย
ๆเดี๋ยวแป๊บนึง
แบบนี้พี่แบดพอไหมครับ
ประมาณสัก100คนก่อน
321ครับน้องชื่ออะไรนะหัวเหลืองอะ
ก๋วยจั๊บครับ
ก๋วยจั๊บเหรอ
ใช่ครับ
ล้อหลอกปะเนี่ยน้องหรือล้อเล่นเนี่ยชื่อเนี่ย
พี่หนูพูด
ฮัลโหลน้องพี่เอาเอ้ยพี่เอาพอร์ตเอากล่องซ่อมให้พี่ทำไมเนี่ยอ้าวนี่ล้อหลอกนะ
27,000เลย
แล้วหลอกอะไรพี่หนู
เป่าเลขอะไรน้องเป่าเลขอะไรกระเป๋าเลขอะไร
พี่กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
321
หนูให้พี่ไป10 อันแล้วพี่แบบ
ฮัลโหลพี่มีอยู่สองพี่มีอยู่สองอันแล้วน้องพี่มีพี่เหลือเอามา8 อันพอน้อง
เอาไปเลยพี่เครือค่ากองซ่อมด้วยคนหนูชน
อันนี้พี่มาเก็บสวยนะพี่ขอมาเก็บสวยทุกวันนะน้องน้องเลยนะก๋วยจั๊บใช่ไหม
เก็บที่หนูเหรอ
ถูก
ไอเอสพาพี่ไปเอากระสุน
ทุกวัน
พี่
ไม่เอาพี่เอาหนูคนเดียวไม่ไปสน
แล้วพี่จะเอาอะไรบ้าง
ล้อหลอกนะน้องคนนี้ล้อหลอกจริงนะ
หนูไปล้อหลอก
จริงจริงเมื่อวานขี่มอเตอร์ไซค์มาชนเซโน่กู
อ้าว
ไม่จริงพี่
ขี่มอไซค์มาชน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนพี่เขาเหรอ
ฮัลโหลเอสเรื่องจริงไหม
บอกจะไปส่งพาวไม่บอกไม่เป็นไรบอกเงี้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่หนูเดินกลับได้พี่
ฮัลโหลน้องเต้าหู้
กูจะไปส่ง
บ้านน้อง
กูจะไปส่งอ่ะมันก็ดูดิ
ก๋วยจั๊บพี่ก๋วยจั๊บ
น้องชื่ออะไรนะอ๋อ
ก๋วยจั๊บพี่
โอเคโทษทีเรียกผิดฮัลโหลน้องก๋วยจั๊บกระเป๋าเลขอะไรน้องกระเป๋าเลขอะไร
กระเป๋าไม่เป็นไรพี่เอาไปเลย
กระเป๋าเลขอะไร
241ครับ
พี่ขอสองกล่องพอ
ขอบคุณครับพี่
เปล่าเลยนะ241ใช่ไหมเดี๋ยวพี่มาเก็บทุกวันนะกล่องซ่อมวันละ2กล่อง
ก็แหลกวันละ2อันเหรอพี่
ถูก
งั้นหนูต้องมาแบบทุกวันเลยเหรอ
ถูก
อันนี้ถ่ายน้องเขาเหรอเนี่ย
ถ่ายทุกวันไม่สนทำไม
พี่
อยากเป็นปีศาจ
หนูขอส่งเงินแก๊งน้อยลงนะพี่
เกิดเป็นปีศาจสีชมพู
เพื่อนหนูขอลดเงินแก๊งหน่อยนะ
โอ้โห
เอ๊ะฮัลโหลอันนี้ล้อหลอกว่าที่บอกไอ้
พี่
บอสหรือเปล่าเนี่ยบอส
ล้อเล่นพี่ล้อเล่นล้อเล่นพี่
โอเคล้อเล่นนะ
ไม่ได้ล้อหลอก
นี่แหละนี่คือแก๊งสีชมพูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเอ๊ะเราสีเราสีอะไรวะเพื่อน
ชมพูเหมือนกันโกอย่างงี้ไงนะชิงสีสุด
เราไม่เหมือนครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มันอยู่ใน
ชมพูอ่อนแต่พี่ชมพูเก่ง
แต่มันอยู่ในชมพูเหมือนกันเลย
โกชมพูไงอันนี้
เราเป็นสีพาสเทลครับเป็นสีพาส
หนูชมพูอ่อนแต่พี่ชมพูเก่ง
โกขึ้นรถก่อน
เราไม่เหมือนกันพี่
ชมพูเลยนะ
โกงานถึงโก
โอเคงานถึงเหรอเดี๋ยวพี่กลับมาเล่นด้วยนะน้องแหลกรีแลกซ์นึงนะ
มานะมีทางบ้านบอกว่า งานถึงหน้าคุก
หน้าคุกเหรอ
น่าจะอีกคู่มั้ง
โอเคโอเค
หรอเขาเป็นที่